ดูเหมือนเท่นะพอใช้คำว่าพเนจรนี่ดูแบบว่า คนไร้บ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบว่า <laughs> แบบจอมยุทธก็เหมือนแบบไร้สำนักแน่ ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็จะเป็นซามูไรพเนจรรู้จักไหมครับ ซามูไรพเนจรหมายความว่าก็เป็นซามูไรที่ไม่ขึ้นกับใครเลย นะครับ ขึ้นกับชีวิตเขาเองนะครับ ถ้าท่านมีคริสตจักรของท่านอยู่แล้วในช่วงเช้าแล้วท่านมานมัสการในช่วงบ่ายกับผมไม่มีปัญหาเลยผมโอเคไม่มีปัญหาเข้าใจแต่ว่าท่านก็ต้องคุยกับทางคริสตจักรท่านก่อนว่าขอมาเปลี่ยนรสชาติบ้างอะไรเงี้ยที่นี่อาจจะเป็นผัดกะเพรา เนื้อ สับไข่ดาว ทางนู้นอาจจะเป็นข้าวมันไก่ ก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ท่านต้องเคลียร์กับทางนู้นก่อนโอเคไหมครับด้วยความเคารพ แต่มันจะมีอีกประเภทหนึ่งที่แบบว่าไปเรื่อยๆนะฮะ จ่อมตรงนี้อาทิตย์หน้าไปอีกโบสถ์หนึ่งอาทิตย์หน้าไปอีกคริสตจักรหนึ่งอีกคริสตจักรหนึ่ง <laughs> คือวนไปเรื่อยนะครับแล้วสุดท้ายก็วนมาหาผม แล้วก็บอกว่า อาจารย์เอคะ ช่วยขับผีให้หนูหน่อยค่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าท่านไปเอาอะไรมาบ้างไง งี้ผมขับผีไปอ้าวออกไปในนามเยซูออกไหม ออกในพระคัมภีร์บอกว่าไง ออกไปหนึ่งกลับมาเจ็ดแต่ผมไม่รู้ไงคือผมก็ขับไปโอเคขับเคลียร์เรียบร้อยปุ๊บ อาทิตย์ถัดมาเอ๊ะ ไม่เห็นมา อาทิตย์ที่สอง ก็ยังไม่มา ลองทักไปสิพี่เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมมีอะไรให้ผมอธิษฐานเผื่อหรือเปล่า สะดุดผมอะไรหรือเปล่าตรงไหนหรือเปล่า ทักไปปุ๊บ ขับ ค่ะคำเดียว ก็มี หรือบางคนน่ารักกว่านั้นนะครับส่งสติกเกอร์มา ติ้งติง คืออะไรครับเยี่ยม แต่ ไม่ตอบด้วยนะครับ อาทิตย์ถัดไปก็ไม่มาไม่มาจนผ่านไปประมาณ1 เดือน แล้วก็มาแบบ ซอมบี้อ่ะ อาจารย์เยครับไม่ไหวแล้วครับช่วยขับผีหน่อยอ้าวก็ขับไปแล้วไม่ใช่เหรอครับเคลียร์ไปแล้วแต่พี่ไม่ได้มาเลยนะ พี่เปิดช่องหรือเปล่านู่นนี่นั่นนั่งเคลียร์ กันเคลียร์กัน พอผมเคลียร์ตรงปุ๊บพูดตรงๆปุ๊บ สะดุดจ้ะ เป็นต้น คือ การที่เรามาเยี่ยมเยียนกันเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร นะครับดีแล้วสำหรับบางคนที่พระเจ้าเรียกให้ท่านมาที่นี่ ก็ ในเมื่อท่านถามพระเจ้าแล้วท่านก็ลุยเลย ผมก็ยินดี แต่มันมีข้อแม้นะครับว่า เมื่อท่านมาแล้ว ท่านจะลงราก ท่านต้องตัดสินใจจริงจัง เพื่อที่ท่านจะได้เรียนรู้และเติบโตไปกับพระเจ้าได้พระเจ้าจะได้ใช้ท่านได้ อาเมน